สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 6 พฤษภาคมปีพุทธศักราช 2565 นะครับเราเจอกันสายๆแบบนี้ครับ มีเรื่องราวที่จะมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการวันนี้ก็จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวพูดคุยกันเรื่องของค่าเงินบาทครับปรากฏว่า อ่อนค่าลงมากที่สุดในรอบ 5 ปีนะครับโดยจะทำให้การส่งออกทั้งปีเนี่ยต้องตั้งเป้าหมายกันสามารถเติบโตได้ไม่ต่ำกว่า 5% เลยทีเดียวนะครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณชัยชาญเจริญสุข ประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยหรือว่าสรท.ในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจครับวันนี้เรื่องของสสวหรือว่าสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับได้ให้การสนับสนุน SME เพื่อให้เข้าสู่ตลาดทุนแต่จะทำได้มากขนาดไหนนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมในฐานะประธานกรรมการบริหาร สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับเราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินนะครับเป็น กระปุกออมสินรุ่นอาชีพในฝันแล้วก็รุ่นรถออมสินนะครับจำนวน2รางวัลด้วยกันให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่งคำตอบของท่าน ผ่านมาทาง SMS ที่หมายเลข 4221075 นะครับ 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live ก็เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้ครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการก็จะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับ ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นสินเชื่อสวัสดิการสู้ภัยโควิดนะครับโดยจะได้รับวงเงิน 500,000 บาทด้วยกันส่วนการผ่อนชำระนั้นสามารถผ่อนชำระได้เป็นเวลานาน10ปีนะครับ หมดเขตยื่นขอสินเชื่อวันที่30ธันวาคม2565นี้นะครับตัวอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินครับ นำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นสินเชื่อสวัสดิการสู้ภัยโควิดโดยมีวงเงิน 500,000 บาทนะครับการผ่อนชำระก็มีระยะเวลาในการผ่อนชำระได้นาน10ปีด้วยกันนะครับการยื่นขอสินเชื่อสามารถยื่นขอสินเชื่อได้แล้วนะครับหมดเขตในการยื่นขอสินเชื่อคือวันที่30ธันวาคม2565นี้นะครับนี่เป็นข้อมูลครับ ส่วนคำถามนะครับถามท่านผู้ฟังว่าสินเชื่อสวัสดิการสู้ภัยโควิดของธนาคารออมสินนะครับซึ่งมีวงเงิน 500,000 บาทนั้นนะครับ สามารถ จะหมดเขตในการยื่นขอสินเชื่อในวันที่เท่าไหร่เดือนและปีพ.ศ.อะไรส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่5พฤษภาคมนะครับจากจังหวัดเชียงใหม่ครับเป็นผู้โชคดี ขอแสดงความยินดีกับคุณปรวีบุญชัตราด้วยนะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับเอาละครับช่วงนี้ครับเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของ ค่าเงินบาทนะครับก็ปรากฏว่าอ่อนค่าลงในรอบ5 ปีทีเดียวนะครับนั่นแปลว่าจะส่งผลต่อเรื่องของ การเจริญเติบโตหรือว่าอัตราการเจริญเติบโตในมุมของการส่งออกด้วยนะครับพูดคุยกับคุณชัยชาญเจริญสุขประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยหรือว่าสรทนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณชัยชาญครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณพีรพัฒน์ครับสวัสดีตอนเช้าครับ
ครับเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับค่าเงินบาทครับคุณชัยชาญครับดีไม่ดีให้เนี่ยตกลง
<laughs> ก็ต้องเรียนว่าอันนี้มันคือปัจจัยภายนอกนะครับแล้ว
สองมุมนะ นั่นสิครับ
ก็สังเกตเห็นแล้วว่า ค่าเงินบาทของเราเนี่ยก็มีการอ่อนค่าลงไปเรื่อยๆครับ
ฮะ
แล้วก็ตอนนี้ล่าสุดนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 34.5
วันนี้ฮะ
นะครับบาท ครับ 34.5 บาทต่อ US ต่อเหรียญสหรัฐนะครับ
ครับครับครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณพีรพัฒน์ถามผมว่าแล้วมันจะดีกับการส่งออกไหมผมว่าดีนะครับ
ดีสิฮะ
แต่ผมว่าการดีอย่างนี้เนี่ยมันก็จะต้องระมัดระวังด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นปัจจัยอะไรที่เราควบคุมไม่ได้นะครับ
นั่นสิครับ
เราไม่ใช่
อ๋อ
เราจริง แต่ถ้าถามว่ามันจะพยุงในเรื่องของการส่งออกได้ใช่ไหมใช่ โดยเฉพาะอย่างสินค้าเกษตรครับ
ใช่
เพราะว่าสินค้าเกษตรของเราเนี่ย
ครับ
ต้นทุนส่วนใหญ่ของภาคเกษตรแล้วก็อาหารเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น หาได้ในประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเร่งรีบในการส่งออก
ครับ
ต้องฉกฉวยโอกาสครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือประเทศรอบข้างหรือคู่แข่งของเราเนี่ยเขาไม่อ่อนเท่าเรา เพราะฉะนั้น
ฮะอ๋อ
ตอนนี้เนี่ยคือต้องเรียกว่าต้องเร่งรีบแล้วล่ะนะเพราะว่า
ครับ
คล้ายๆกับว่าฟ้าฝนมันคงไม่ได้ ตกอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโบนัสของพวกเรานะครับ ของพวกส่งออกครับ
ครับ โอ้โหเธอพอดูส่วนต่างเนี่ยตั้งแต่ต้นปีผมจำได้ประมาณ30ต้นๆใช่ไหมฮะ31 32 ประมาณนั้นตอนนี้ต่างไป2 บาทเกือบ2บาทเนี่ยโอ้โหมัน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่
ในเชิงของการส่งออกในคุณชัยชาญมันมีมิติอะไรบ้างที่ควรจะต้องมาขบคิดกันนะฮะ
โอ้ต้องขบคิดเยอะเลยนะครับเพราะว่าอะไร
เยอะเลยแหละฮะ
เพราะว่าถ้าถามว่าตรงนี้เนี่ย มันเป็นระยะที่เรียกว่าเราระยะต้องเก็บเกี่ยวผลนะครับ
ครับ
คราวนี้ต่อไปเราก็ต้องดูต่อว่าเอ๊ะถ้าเราดีอย่างนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการเตรียมตัวเหมือนกันนะไม่ใช่
นั่นสิฮะ
เรื่องของดีใจกันโอ้โห แล้วก็อะไรนะ ประมาทอย่างเงี้ยไม่ดีนะครับ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยมีข้อแนะนำว่าสิ่งหนึ่งก็คือว่าเราคือมันแค่อ่อนค่าเนี่ยแต่ว่ามันคงไม่ได้อยู่ยั่งยืนกับเราพวกเราตลอดไป เพราะฉะนั้น
ถึง
เราจะต้องติดตาม เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเขาเรียกว่า credit term หรือระยะเวลาการชำระหนี้จากค้าอย่างเงี้ย
ฮะ ครับ
อย่างเช่นวันนี้เนี่ยเราคำนวณราคาโดย33 34แต่เวลารับเข้าจริงเนี่ยโอ้
ครับ
ถ้าเกิดมันแข็งค่าขึ้นมาเป็น31
มันขึ้นมา
32หรือ33อย่างเงี้ยเราแย่
ฮะ
เพราะฉะนั้นต้องระวังแล้วก็ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเวลาการคำนวณต้นทุนหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเผื่อไว้บ้างอาจจะคำนวณดู
อ๋อ ครับ
ในเรทที่ประมาณสัก31 32อย่างนี้เป็นต้นมันก็จะได้ปลอดภัยเวลาเรารับเงินมาอีก1เดือน2เดือนข้างหน้านี่ก็คือเรื่องของการระมัดระวังเรื่องของ
ครับ ฮะ
ดูเรื่องของ credit term เรื่องของการชำระหนี้ของลูกค้าครับ
อ๋อครับซึ่งจริงๆในมุมของผู้ส่งออกเองเนี่ยคุณชัยชาญนะเขาส่วนใหญ่เขาจะซื้อประกันไปแล้วใช่ไหมฮะเรียบร้อย
โอ้ตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับ คือถ้าเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่เนี่ยผมไม่ค่อยห่วง
รายใหญ่รายใหญ่ ไม่น่าห่วงนะอืมอืม
ใช่ ไม่ต้องห่วงแต่เพื่อนรายเล็กเนี่ยผมห่วงเพราะว่าเขา
อ๋อเพราะเขาไม่คุ้มใช่ไหม
จะ อาจจะแบบ ประสบการณ์ด้วยแล้วก็ในเรื่องของ
ฮะฮะ
ไม่ได้ดูเรื่องนี้อย่างรอบคอบก็จะต้องดูตรงนี้ด้วยเช่นกันครับในแง่
ครับ อ๋อครับ เนี่ยครับพอมัน
เพราะว่าการชำระหนี้คุณพิรพัฒน์นะต้องบอกว่าการชำระหนี้ตอนนี้ก็ต้องดูนะเพราะว่าเวลาเป็นลูกค้าเราเก่าแก่กันมานานในตลาดส่งออกตอนนี้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
คือเราก็เห็นแล้วว่าโอ้ในเรื่องของเศรษฐกิจมันก็ชะลอตัวแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการชำระหนี้หรือยืดระยะเวลาการชำระหนี้
ครับ
ที่ถ้าเป็น ผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยส่งออกรายย่อยเนี่ยถ้าสมมุติ ชะลอลูกค้ารายใหญ่ในต่างประเทศชะลอการชำระเงินเนี่ยไปสัก15วันหรือเดือนนึงตรงนี้
โอ้โห
งั้นครึ่งผมว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยจะต้องดูว่าก่อนที่จะผลิตสินค้าอะไรต้องมีในเรื่องของการเขาเรียกว่าการรับชำระเงินบางส่วนแหละแล้วก่อนส่งมอบเนี่ยยังไงผมว่ารับชำระเงินครบเนี่ย
อืม
นอนหลับสบาย
ครับ
นะครับแต่ถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยผมว่าก็อาจจะต้องมีการประกันความเสี่ยงในเรื่องของการชำระหนี้ด้วยเช่นกันในต่างประเทศ
อืมครับ
เพราะว่าดูแล้วสภาพคล่อง ในครึ่งปีหลังอันนี้ท้าทายครับคุณธีรพัฒน์ครับ
ครับ ทำไมฮะเพราะอะไรฮะคุณชัยชาญ
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสินค้าต่างๆเนี่ยมันแพงขึ้นถูกไหมครับ
อ่าใช่เงินเฟ้อใช่
โอ้โหใช่เลยเรื่องน้ำมันนี่พูดถึง
หลายเปอร์เซ็นต์เลยแหละอืม
ใช่ไหมฮะ30 20 ถึง 40% เลยแหละ
ครับ
ขึ้นอยู่กับสินค้าบางตัวเพราะฉะนั้น
ครับ
เวลาเราสินค้าราคาแพงขึ้นเพราะฉะนั้นเงิน100 บาทเมื่อก่อนนั้นซื้อได้ 7 ชิ้นแต่ตอนนี้อาจจะเหลือที่ประมาณสัก
อ่าครับ
4-5 ชิ้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเติมเงินเข้าไปเพื่อซื้อสินค้าให้ได้แล้วก็ใช้ในเรื่องของการผลิตเพื่อการส่งออก
ครับ อืม ฮะ ครับเพราะฉะนั้นจะเอาเงินจากไหนมาเติมนั่นแหละโจทย์
โอ้โหซึ่งตรงนี้เนี่ยทางสภาผู้ส่งออกเนี่ยก็ประสานความร่วมมือนะครับจากกระทรวงการคลังแล้วก็ Exim Bank
เออ ครับ
ก็ภายในผมว่าในเร็ววันนี้ครับก็เดี๋ยว ประสานแล้วก็อาจจะมีแพ็กเกจ
ฮะ
หรือว่าโครงการอะไรนะครับที่เกี่ยวข้องก็ต้องติดตามกันต่อไปครับเพื่อในเรื่องของการเติมสภาพคล่องเพราะว่ามันไม่ใช่ความผิดของเขาเขาก็เป็นลูกหนี้ที่ดีแล้วเขาก็แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยค่าสินค้าอะไรต่างๆมันแพงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปเติมสภาพคล่องเขานะครับเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถที่จะช่วยผู้ส่งออกรายใหญ่เนี่ยในการที่จะผลิตสินค้าแล้วเติมเต็มให้เขาเป็นคือเราต้องไปด้วยกันนะครับไปทั้ง
ติดตามกัน ครับ อืม ครับ ใช่ครับ
supply chain ครับ
ทีนี้เอาล่ะพอเห็นเรื่องค่าเงินมันอ่อนลงอย่างนี้เมื่อสักครู่คุณชัยชาญก็บอกว่ามันเป็นจากปัจจัยภายนอกซึ่งมันยากในการที่จะไป control ตรงนั้นหรืออาจจะ control ไม่ได้เลยด้วยซ้ำไปเนี่ยนะคุณชัยชาญไอ้ปัจจัยที่ว่าเนี่ยมันเป็นอะไรบ้างฮะเอาหลัก
ในเรื่องใช่ในเรื่องของเนี่ยที่ในเรื่องของเฟดที่ประกาศไปเมื่อวานที่
ๆเมื่อวานนี้ใช่
ใช่
หนึ่งละหนึ่งละอืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลย ไม่ใช่มันก็เป็นปัจจัยที่ดึงออกไปแล้วว่าเฮ้ยมันน่าจะไปถือครอง
ฮะ
หรือว่าพันธบัตรหรือว่าการลงทุนนะครับในตลาดทุนต่างประเทศดีกว่านะ
ครับ
แล้วประกอบกับในแง่ของเราเนี่ย คือเศรษฐกิจของเราเนี่ยก็คงต้องเรียกว่าเราก็คงจะต้องสร้างเศรษฐกิจของเรานะครับให้เข้มแข็งให้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะได้ให้เหมาะสมว่าตรงนี้ก็เป็นแหล่งที่สามารถที่จะ
ครับ
น่าลงทุนด้วยต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
ครับ
สิ่งหนึ่งซึ่งเราจะต้องมองในมุมกลับนะครับว่านอกจาก ค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่ามันดีสำหรับส่งออกแต่ถ้าดูนำเข้าคุณพิรพัฒน์อันนี้ก็หนักเหมือนกันนะ
อ่า นี่ไง ผมอุตส่าห์ไม่ถาม
คือ <laughs> ผมว่าบางทีเราต้องมุมดูบวกและลบนะทุกอย่าง
ฮะสองมุมอืมใช่
ใช่ไหมครับว่าแล้วคราวนี้เนี่ยราคาน้ำมัน
อ่าครับ
ก็โอ้โหตอนนี้คือรัฐบาลก็พยุงอยู่ที่จากเดิม30 บาทตอนนี้ก็ 32แล้วถ้าตอนนี้ค่าเงินบาทมันออกมาเป็นที่
ครับ
34.5 เพราะฉะนั้นไอ้ตัว
ยิ่งขึ้นไปอีก อืม
ใช่ค่าน้ำมันมันก็จะส่งผลต่อในเรื่องของค่าพลังงานต้นทุนวัตถุดิบอะไรอีกเยอะแล้วก็ทำให้อัตราเงินเฟ้อก็สูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นราคาข้าวของอะไรต่างๆมันก็จะแพงขึ้นตรงนี้ผมว่า
ฮะ ครับ อืม
มันก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายนะครับ
ครับนั่นดีครับแต่พอบอกว่าราคาสินค้ามันจะแพงขึ้นแล้วขณะที่ค่าเงินบาทมันอ่อนค่าลงเนี่ยมันจะสวนทางกันหรือว่ามันจะผกผันกันหรือมันจะยังไงฮะหรือมันจะไปด้วยกันคุณชัยชาญครับ
ต้องบอกว่าถ้าเรามีคำอยู่4คำ
หนึ่ง
ก็คือว่าสงครามรัสเซีย
อ่าครับ
ยูเครน2ราคาน้ำมันและวัตถุดิบต่างๆ3เงินเฟ้อ
ครับ ครับ
4เศรษฐกิจถดถอยเศรษฐกิจชะลอตัว
อ่าครับ ครับ
เพราะฉะนั้นผมถามว่าอะไรเป็นเหตุปัจจัยแรกก็คือเรื่องของสงครามรัสเซีย
อืม ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราแก้ ต้นเหตุได้ก็จบแต่เพียงแต่ว่าเราแก้ไม่ได้
ก็จบอืม อืม
เพราะฉะนั้นต่อมาถ้าเราแก้ไม่ได้อ่ะอย่างนั้นก็ต้องมาดูต่อถูกต้องโอ้นี่เป็นประเด็นที่ถูกต้องเลย
ราคาน้ำมันทำไง จะทำยังไงอืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูต่อว่าราคาน้ำมันจริงอยู่นะครับกองทุนน้ำมัน จ่ายไปเยอะแล้วแล้วก็จะแทบไม่มีแล้วนะเพราะฉะนั้นทางสภาผู้ส่งออกก็เลยบอกว่าเอาถ้าอย่างนั้นเนี่ยเป็นไปได้ไหมก็เจรจากับผู้ประกอบการต่างๆหารือร่วมกันนะครับทางด้านผู้ประกอบการน้ำมันนะครับว่าหรือว่าชะลอเรื่องของการขึ้นราคาน้ำมันได้ไหม
ครับ ครับ อ่าฮะ อ่าครับ
หรือว่าในแง่ของดูซิว่ามันมีโครงการหรือว่าอะไรเงินสนับสนุนอะไรอย่างอื่นซึ่งมันสามารถมาช่วยตรงนี้ได้ไหมเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าราคาน้ำมันเพิ่มนะครับมันก็ส่งผลในเรื่องของต้นทุนต่างๆเพิ่มต้นทุนพลังงานต้นทุนวัตถุดิบต้นทุนสินค้าเพิ่มอย่างที่ผมบอกนะครับแล้วมันก็ส่งผลกระทบต่อเงินเฟ้อและในท้ายสุดก็เกิดเศรษฐกิจชะลอตัว
ครับ ใช่ ครับ นั่นดิฮะอืม
เพราะฉะนั้น
อืม
ตัวนี้แหละคือถ้าเราเบรกอันที่หนึ่งไม่ได้เบรกสงครามที่ยูเครนรัสเซียไม่ได้เราก็ต้องเบรกตัวที่สอง
ครับ
โดยใช้ทางด้านกลไกของรัฐะแล้วก็ประสานความร่วมมือกับทางด้านผู้ประกอบการน้ำมันนะครับ
ครับ อืม
เพื่อหยุดไม่ให้เกิดเงินเฟ้อแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจที่ชะลอตัว นะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูเหตุปัจจัยครับคุณธีรพัฒน์ครับเพื่อแก้ปัญหาต่างๆครับ
ครับ อ๋ออยู่ดีจะมาจะบอกว่าปลายทางคือลดราคาสินค้าลงเพื่อจะได้ตั้งเป้าส่งออกให้มันเกินกว่านี้มันก็ไม่ใช่สิฮะใช่ไหมฮะ
<laughs> ไม่ใช่แน่นอนครับ
มันทำไม่ได้นะ
เพราะว่ามันเป็นกลไกของตลาดนะครับ
<laughs> นั่นดิครับอืม
เพราะว่าเราคือ เราอย่าเป็นในเรื่องของหินทับหญ้าเพราะว่าหินทับหญ้า
ห้าโอ้หินทับหญ้า
สุด ใช่ไหมครับเพราะว่าเราถูกกดไว้ในท้ายที่สุดมันเดี๋ยวมันก็
เดี๋ยวมันก็โต
<laughs>
<laughs>
แตกเองนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมว่าเราต้องเป็นไปตามกลไกของ
อืม ครับ
ตลาดแล้วก็โครงสร้างของต้นทุนที่แท้จริงครับ
นะเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจเรื่องกลไกตลาดเนี่ยนะครับเอาละสถานการณ์เป็นอยู่อย่างนี้ต่อไปเนี่ยโอกาสที่เราจะเป้าหมายในการส่งออกเราจะโตเกิน 5%นี่ยังคงยึดมั่นตรงนี้อยู่ไหมฮะคุณชัยชาญฮะถ้าปัจจัยไม่เปลี่ยนแปลงนะสมมติว่านะ
ครับคำถามนี้ดีเลยครับก็ขอบคุณมากเพราะฉะนั้นผมก็ ต้องตอบว่า ถ้าเป็นไตรมาสที่1เนี่ยต้องเรียกว่าสอบผ่านนะครับเพราะว่า
ผ่านไปแล้วเกิน5แล้ว
ตัวโอ้เกิน5ถือว่ามีเขาเรียกว่าถ้าเป็นการสอบ4ภาค
ครับ
ครับ4ภาคการศึกษาเนี่ยต้องเรียกว่าภาค1เนี่ย
เทอมหนึ่งผ่าน
ผ่านแล้วชัยโยได้แต่ผมก็บอกว่าภาค2เนี่ย
ฮะฮะ
ดูแล้วเนี่ยค่าเงินบาทยังเป็นปัจจัยเร่งที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเร่งรีบครับเพราะฉะนั้นทางกระทรวงพาณิชย์โดยท่านรองนายกจุรินทร์เนี่ยผมว่าทำถูกต้องแล้วก็คือเรื่องของการผลักดันเรื่องของการส่งออกเรื่องของอาหารแล้วก็ทางด้านผักและผลไม้นี่ถูกต้องเลย
อืม ครับ ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวนี้แหละจะเป็น ตัวที่เร่งแล้วก็มันเป็น seasoning เพราะฉะนั้น
อืม
ดูแล้วในไตรมาสที่2ถ้าถามว่าตัวไหน ที่ยังเป็นอุปสรรคบ้าง
ครับ
เกษตรเนี่ยผมว่าไปฉลุยแน่นอนนะครับ
อ๋อ
เกือบทุกตัวไม่มีปัญหานะครับถ้าเป็นทางด้านอุตสาหกรรมเนี่ยดูแล้วสิ่งที่ยังต้องระวังอยู่ก็คือเรื่องของการขาดแคลนชิปนะครับแล้วก็มีผลต่อในเรื่องของการส่งออกของยานยนต์นะครับ
อืม ครับ
นอกนั้นผมดูแล้วก็ยังเป็นไปได้เพราะฉะนั้นสรุปแล้วก็คือว่าไตรมาสที่2เนี่ยสภาผู้ส่งออกเนี่ยก็ประมาณแล้วว่า
อืม ฮะ
น่าจะอยู่ได้ 3.5 ถึง 5% เนี่ยอยู่ในกระเป๋าแน่นอนเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
ไตรมาสที่2เนี่ยผมก็ยังคิดว่าเราน่าจะสอบผ่านครับคุณศิรพัฒน์
ฮะ ครับทีนี้
ครับแต่คุณศิรพัฒน์จะถามผมว่าแล้วขึ้นปีหลังอ่ะจะเป็นยังไง <laughs> ขึ้นปีหลังเนี่ยต้องบอกว่าไม่รู้อาจารย์จะออกแนวข้อสอบแบบไหน
คือตอนแรกผมอยากจะถามนะคุณชัยชาญแต่ว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนโอ้โหแบบนั่งทำรายการอย่างนี้มันเปลี่ยนแบบเกือบจะวันต่อวันนะครับคุณชัยชาญฮะ
ใช่ใช่
โอ้โหแต่ถามก่อนมันถ้ามันไม่เปลี่ยนแปลงสมมติปัจจัยมันเหมือนเดิมอ่ะแล้วยังไงต่อฮะคุณชัยชาญ
ถ้าแบบนี้นะแล้วก็ค่าเงินบาทยังแบบนี้นะ
ฮะ ครับครับ
ไม่ต่ำกว่า34 33นะแนวต้านอยู่ที่ 33.5 อะไรอย่างนี้นะแล้วก็สงครามยูเครนจบภายในเดือนนี้นะเดือน
ฮะ อ่าครับ อ่าครับ
พฤษภานะแล้วก็ราคาน้ำมันค่อยๆปรับตัวลงนะให้อยู่ตอน
โอ้โห
อ้าว เราก็ต้องมีสมมุติฐานไงว่า เราจะยังไงนะเพราะฉะนั้นบอกว่า
ถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นอย่างนั้น
ถ้าเป็นอย่างนี้ผมตอบได้เลยเกิน 5% เป็นคำตอบสุดท้าย
เกินแน่นอนอืมครับ
เกินแน่นอนครับ
ครับ
ยืนยัน
อ่าฮะ
แต่ถ้าด้วยสถานการณ์บีบคั้นแบบนี้แล้วถ้าไม่มีอะไรรุนแรงไปกว่านี้อย่างต่ำคือ
ครับ
5% แน่นอนแต่
ยังต่ำนะฮะยังต่ำ 5% อืม
ใช่ ใช่
ก็ถือว่าพอใจไหมฮะระดับหนึ่ง
ผมเชื่อว่าพอใจในระดับหนึ่งเลยนะในสถานการณ์ที่
นั่นสิ อืม
สถานการณ์ที่เศรษฐกิจเป็นแบบนี้นะทั่วโลกนะครับ
ครับ
ผมว่าประเทศไทยมีเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคุณศิรพัฒน์ก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยอันที่หนึ่งเนี่ยคือเรามีสินค้าที่หลากหลายแล้วส่งออกได้
อะไรฮะ อ่าฮะครับ
ไม่ขึ้นกับอันใดอันหนึ่งโดยเฉพาะ
ครับ
อันนี้คือข้อดีอันที่สองเนี่ยก็คือว่าตลาดของเราเป็นตลาดที่กระจายตัว
ครับ
ใช่ไหมครับมีทั้งสหรัฐอเมริกาจีน
อ๋อทั่วโลกเลยอืม
ญี่ปุ่นใช่รวมถึงEU นะครับเพราะฉะนั้นถ้า
ครับ
EU ลดลงเราก็มาเพิ่มทางด้านอาเซียนของเรานะอาเซียนของเราก็เพิ่งหลุดในเรื่องของโควิดเพราะฉะนั้น
ครับ
ในครึ่งปีหลังเนี่ยบอกว่าตลาดที่เราจะน่าจะเน้นนะครับอยู่สองตลาด
อืมคือ
ในความเห็นของผมก็คือว่าหนึ่งก็คือตลาดตะวันออกกลาง
ครับอ๋อ
ก็ในเมื่อเขา ไม่มีผลิตอะไรเลยนอกจากผลิตน้ำมันเพราะฉะนั้นเฮ้ยสินค้าของประเทศไทยเนี่ยทุกตัวขายได้นะครับ
Middle East ฮะ
นะอันนี้คือตะวันออกกลางนะครับ
ครับ
ตลาดที่สองที่น่าสนใจคือตลาดชายแดนพวกเรานี่แหละตลาดอาเซียน
อ๋อ CMV เนี่ยนะฮะอืม
ใช่ไหมเพราะว่าเขาเปิดประเทศกันนี่ทั้งมาเลทั้ง
ไม่ได้ปิดเลย
เวียดใช่ เวียดนามเพราะฉะนั้นเขาเปิดมาแล้วเพราะฉะนั้นผมว่าการเคลื่อนที่ของเงินของการเคลื่อนที่ของสินค้าก็น่าจะไปทางตลาดอาเซียน
ก็เปิดอยู่ ครับ
มากขึ้นเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยมั่นใจว่าถึงบอกว่าณวันนี้เนี่ยวันที่6พฤษภาเนี่ยผมยังมั่นใจว่าการส่งออกของประเทศไทยเนี่ยอย่างต่ำคือ 5% แต่จะไปที่เท่าไหร่เนี่ยขึ้นอยู่กับตัวแปรต่างๆซึ่งบอกว่าตัวแปรต่างๆมันก็เป็นเขาเรียกว่า
5%
high possibility high impact เหลือเกินนะไม่ว่าจะเป็นสงครามที่ยูเครน
แต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง
เรื่องของ ใช่เรื่องของราคาน้ำมันวัตถุดิบการขาดแคลนโอ้เยอะไปหมดเลยนะครับ
ครับ ครับทีนี้อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่ผมไม่ถามไม่ได้เพราะว่าถ้าเราจะขายกันในกลุ่ม CLMV ซึ่งอาจจะรวมจีนไปด้วยก็ได้หรือว่าอินเดียด้วยก็ได้เนี่ยนะฮะคุณชัยชาญนะ เงินบาทกับอัตราการแลกเปลี่ยนมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมว่าเราอาจจะแลกเปลี่ยนกันแบบว่าหยวนกับบาทหรือว่ารูปีกับอินกับบาทหรือว่าอาจจะขายเงินบาทในภูมิภาคกันเลยก็ได้เนี่ยเป็นไปได้ไหมคุณชัยชาญ
โอ้ไปนไปได้สูงแล้วจริงๆแล้วผู้ประกอบการไทยเราเนี่ยปรับตัวเรื่องนี้ไปนานพอสมควรแล้วนะ
เหรอฮะ เหรอครับโอ้
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าบางคนเนี่ยขายเป็นเงินบาทก็มีแล้วขายเป็น
ครับ
เงินสิงคโปร์เงินฮ่องกงเงินมาเล
ไม่ต้องอ้าง US ดอลลาร์นะ
เงินลู มาใช่แล้วพึ่งพา US ดอลลาร์พึ่งพา US ดอลลาร์เนี่ยผมว่าจากหลักแล้วก็คือตลาดอเมริกานะ
ฮะฮะ
แล้วก็ตลาด
ยุโรปอะฮะ
ที่ยุโรปแล้วก็ตลาดที่ตะวันออกกลาง
ครับ อ๋อ
ส่วนถ้าเป็นในภูมิภาคผมมั่นใจว่าหลายหลายธุรกิจนะครับหลายบริษัทเนี่ย
ครับ
ก็พยายามอิงเงินท้องถิ่นหรือว่าอิงเงินบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ต้นทุนมันลดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับคุณชัยชาญ
ต้องขึ้นอยู่กับว่าตอนที่เขาเจรจาเนี่ยเขา
อ๋อ
ใช่เพราะพวกนี้มันก็มีในเรื่องของแท็กติกเหมือนกันนะ ว่าเฮ้ยถ้าคุณไปเจรจาในช่วงที่มันไม่เหมาะสมนี่คุณก็เสียเปรียบนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีบอกว่าถ้าบวกลบ5%อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเผื่อไว้ก่อน
นะเราก็คุยกัน อย่างนี้เป็นต้นใช่
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าคนที่จะ convert เป็น currency เงินตราประเทศอื่นที่ไม่ใช่สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ต้องศึกษาเรื่องนี้ด้วยครับอย่า
ครับ ครับ ต้องมีความรู้นะฮะในการเจรจาในการพูดคุยกัน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วก็
แต่มันก็ต้องมีจุดลงเอยอยู่ดีใช่ไหมครับคุณชัยชาญครับ
ถูกต้องแล้วในท้ายสุดมันก็จะออกมาเป็นจุดนี้นะแล้วก็ใช้ประมาณสัก6 เดือนปีหนึ่งแล้วก็มาดูถ้าบวกลบ5%ก็โอเคยังใช้ต่อไป
อ๋อเราเซตได้นะฮะขึ้นอยู่กับความพอใจเลยอ๋อครับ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 
ใช่ใช่ ใช่ใช่เพราะขึ้นอยู่กับคู่ค้าของพวกเราอะครับ
ครับ ว่าตกลงตามนี้แหละสมมติวันนี้อาจจะแลกได้20บาทผมสมมตินะฮะอาจจะแลกได้20บาทเอาตามเนี้ย6เดือน
ครับ อืม
ถ้าบวกลบไม่เกิน5%ก็ใช้เรทนี้ไปแต่ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นไป6% 6.5%ขยับมาคุยกันใหม่อย่างนั้นได้อ๋อเข้าใจแล้ว
ก็มาคุยกัน ใช่ ส่วนใหญ่พวกเราก็ต้องเจรจากันอย่างเงี้ยครับเพื่อทางที่ไล่กัน
ครับครับ โอ้โหอย่างนี้ถ้าคุยกันได้รู้เรื่องเนี่ยมันก็ทำให้การส่งออกมันน่าจะเติบโตได้มากกว่านี้ไหมฮะ5%นี่ยังน้อยไปมั้งคุณชัยชาญฮะ
ณวันนี้ผมยังพูดว่า ยังยืนยันว่า5%เนี่ยอยู่ในมือ
อยู่ในมือแล้ว
เหมือนเวลาสอบสี่ภาคการศึกษาเนี่ยตอนนี้ผ่านไปสองภาคแล้วเนี่ยสองภาคการศึกษาครึ่งปีแล้วผมบอกว่าเฮ้ยผมได้
<laughs> ครับครับ ครับ
C แน่นอน
ครับ
เพราะฉะนั้นจะเป็น A หรือ B เนี่ย ขึ้นอยู่กับอาจารย์แล้วว่าจะออกข้อสอบยากง่ายขนาดไหนหรือไม่หรือมีตัวแปรอื่นที่จะเร่งเร้าอะไรผมหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบ
อ๋อ ครับ ครับ ได้ครับเอาละครับเดี๋ยววันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะฮะโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับคุณชัยชาญครับขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณชัยชาญเจริญสุขนะครับประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยนะครับก็มั่นใจครับเกิน 5% แน่นอนแต่ว่าอย่าลืมนะฮะปัจจัยสำคัญ เรื่องของรัสเซียกับยูเครนเรื่องของราคาน้ำมันเรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็ระบบเศรษฐกิจลอยตัว4ปัจจัยหลักๆอาจจะมีผลต่อเงินบาทและมันจะส่งผลต่อการส่งออกด้วยนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับวันนี้ก็จะพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมนะครับในฐานะประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวนะครับเรื่องราวของ สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเนี่ยให้การสนับสนุน SME ในการเข้าตลาดทุนได้มากน้อยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวคุยกับคุณมงคลในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจครับ ส่วนคำถามวันนี้นะครับถามท่านผู้ฟังว่าสินเชื่อสวัสดิการสู้ภัยโควิดของธนาคารออมสินนะครับซึ่งมีวงเงินสินเชื่อ 500,000 บาทและสามารถผ่อนชำระได้เป็นเวลานาน10ปีนั้น หมดเขตยื่นขอสินเชื่อดังกล่าวในวันที่เท่าไหร่เดือนและปีพ.ศ.อะไรส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ